ใช้ตะกร้าอีสเตอร์ เพื่อแลกคุณลุงไข่ต้ม เพราะว่าคลิปที่แล้วเล่นป๊อปปี้โดนรังเกียจจากสังคมนะ ใบหน้าที่ร้องให้เสียงดัง เริ่มมาก็เคาะเลยหนึ่งที ไปเก็บแคปซูลกันเลย ใครจะรู้ว่ามันเป็นตัวหลอก หัวใจลดเลยหนึ่งดวง ไปชั้นถัดไป เก็บไอเทมก่อนค่อยไปปั่นหมึก ลุงปั่นเครื่องเร็วอยู่นะ เจ้าโคมไฟน้อยสู้ๆนะ 555 ขอวิ่งไปเจอหน้ามันก่อนหนึ่งที จะได้ตะกร้าเพิ่มนะ โอเคมีคนตุยหนึ่งคน โอ้ไม่อย่าตามฉันมาเลยนะ ลุงแก่แล้วหาเครื่องไม่เจอ นี่เป็นประวัติของตัวละครใช่ไหมทุกคน รู้จักแต่ Box 10 55 ขออนุญาตมองจากไกลๆ สู้ๆนะเพื่อน ชั้นต่อไปโอ้ไฟดับอีกแล้ว ตอนเล่นจริงๆมันมืดมากเลยนะ เดินหาเดินหา โอ้ทารกเจอสักที คนสงสัยปั่นหนึ่งวิได้ไง อตัดต่อเอาไม่มีไอเทมแบบคนอื่น ใบหน้าที่ร้องให้เสียงดังใบหน้าที่ร้องให้เสียงดัง วิ่งเข้าสู่เส้นชัยแบบง่ายดาย เพื่อนๆกำลังหนีตายมานะ เราต้องการหัวใจหนึ่ง ดวง ที่เธอทำเราใจสลายไป มุกไม่หาพาคนดูเครียด ปันปันยาวไป โอ้ยทิชชู่มาทำไมเนี่ย เหลือ4 คนได้ไง ดอกไม้มีอะไรขายบ้าง เราซื้ออันที่แพงที่สุดมานะ ตัวกระจกแตกแน่เลย ตัวอะไรน่ากลัวมากเวอร์ อย่ามายุ่งอย่ามาโดนตัว ไปอีกทางดีกว่า ปั่นยาวๆไป ก็ไม่กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะ ใครลืมจ่ายค่าไฟ โอ้น้ำผึ้งคุณไม่ใช่ประเภทของฉัน โดนหลอกรอบที่ร้าน ก็แค่สตรอเบอรี่กลายพันธุ์ ได้กระเป๋ายามาปังมาก ปั่นไประแวงไป จะ crazy อย่าทำร้ายคนแก่เลย คนพนมมือ ไฟดับไม่พอศัตรูมีอีก10ปันปันปัน map อะไรไม่เคยเจอ เดินเก็บไอเทมยาวๆไปนะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า ขอ skill เด็ดๆนะ อืมจ้า map อะไรเนี่ย ใบหน้ากำลังครุ่นคิด เหมือน map หุ่นยนต์โลกอนาคต มันคือเกมปั่นน้ำหมึก ถ้าเราไม่ปั่นก็ไม่ชนะ ชิลเกินบางที เพื่อนทรงงานหนักมาก วิ่งวิ่งไปนะ ในที่สุดก็มีของดีๆมาขายนะ โอ้แมปนี้อีกแล้ว เพื่อนกำลังโดนทวงตังค์นะ ยืมเงินไม่จ่ายก็เป็นแบบนี้ โอ้ไม่อย่ามาทวงลุงเลย บิดคมคม โอ้โห10เครื่อง เอาไว้ให้ใครปั่น รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ใบหน้าที่หวาดกลัว นั้นไงว่าแล้ว แล้วจะมาดักทางเพื่อน ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนหาตังซื้อใหม่